ครับสวัสดีครับจากข้อคำถามที่สอบถามเข้ามาว่า ถ้าเรามี power bank นะครับที่แบตเตอรี่มันบวมนะครับเราจะสามารถ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ไอออน ขนาด 18650 นี้มาแทนเจ้าตัวแบตลิเธียมโพลิเมอร์ตัวเดิม ตัวนี้ได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือ ได้นะครับ ก็วันนี้จะมา ทำในส่วนนี้ให้ดูนะครับ พอดีมี แบตเตอรี่ ของ power bank นะครับที่มันบวมอยู่ ซึ่ง ผมได้มา เป็นตัวอย่างนะครับ ในการสาธิตในวันนี้ แต่ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว power bank เนี่ย บอร์ดวงจร จะต้องยังสามารถใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่า แบตเตอรี่ของเขาเสื่อมแค่นั้น นะ ในส่วนนี้ นะครับ แบตมันบวม ทีนี้หลายๆท่านนะครับที่ ใช้เจ้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่นะครับ ก็จะ อยากจะนำมาใช้นั่นเองนะครับ อันนี้ของผมเป็นเว็บเซลล์นะครับ 4,000 มิลลิแอม นะขนาด 18650 นะครับตัวนี้นะ ในส่วนนี้ผม บัดกรีไปเรียบร้อยนะครับ แต่ก็มีหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะ เจ้าตัว ขั้วแบตเตอรี่นะครับ มัน ทำไมบัดกรียากจังเลยนะครับ ต้องทำยังไงนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น น้ำยาประสาน นะครับ ตลับเหลืองตลับแดงได้หมดนะครับ ป้ายลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็ตะกั่วที่ผมใช้ก็ตัวนี้นะครับ หัวแรงนะครับ เผื่อท่านไหนสงสัยนะครับ จะได้ไม่ต้อง ลำบากสอบถามเข้ามา กดเร่งความร้อนเลยนะครับ ให้ร้อนจัดนะครับ ทำความสะอาดปลายหัวแรง ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการบัดกรีนะครับ ย้ำนะครับว่า หัวแรงต้องร้อนตั้งแต่ภายนอกนะครับ ก็คือร้อนก่อนนะครับ จะเห็นว่าระยะเวลานะครับ ไม่ได้นาน นะเพราะหลายๆท่านนี่ ไปจี้บัดจีนะครับแช่ทิ้งไว้บนแบตเตอรี่ ซึ่ง ความร้อนเนี่ย มันจะ นำลงไปสื่อลงไปยังเจ้าตัวแบตเตอรี่ทำให้ มีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เจ้าตัว เขาเรียกอะไรแบตเตอรี่นะครับ อาจเกิดการระเบิดได้นะครับหรือเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับทำไมต้องบัดกรีตรง ฐานด้านล่างนะครับขั้วลบ นะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้บัดกรีตัวนี้ใส่ผมจะใส่แบบลูกทุ่งให้ดูนะครับแค่เป็นแนวทางนะครับ นะเพราะว่า ในส่วนของการจัด นั้นนะก็ไปต่อสายต่ออะไรเอาเพราะว่าบางท่านอาจจะวางแบตเตอรี่นะ หลายๆเซลล์นะครับ ขนานกันอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่มีหลายเซลล์นะครับเพราะว่าเอาไปใส่อุปกรณ์หมดแล้วนะถ้าตัวนี้รู้สึกว่า น่าจะใส่ได้นะครับนะน่าจะใส่ได้ตัวนี้ ก็ปิดลงไปนะครับ ประมาณนี้ ลืมไปว่าซูมเข้าไป นะครับนะแต่ผมจะใส่เซลล์เดียวให้ดูก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า หลายๆท่านสงสัยมาว่า เอ๊ะมันใช้งานด้วยกันได้ไหมนะครับ สีดำก็ใส่ขั้วลบนะครับ สีแดงก็ใส่ขั้วบวกนะครับ ตามทิศทางหากท่านไหนนะครับทำสายหลุดสายขาดเขาก็มีเขียนระบุเอาไว้นะครับB บวก แล้วก็ B ลบนะครับ ก็บัดกรีเข้าไปให้ตรงขั้วนะครับ ความสวยงามเดี๋ยวไป จัดไปว่ากันอีกทีนะครับสำหรับท่านไหนที่ จะทำแบบใช้งานแบบ จริงจังนะครับ เอาง่ายๆสไตล์ SEMI LAB นะครับ เดี๋ยวผมขอกระตุ้นก่อนนะครับ โดยการชาร์จกลับเข้าไปก่อนนะครับ จะเห็นว่า กดแล้วนะครับ ไม่ปรากฏ มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ วัดเซลล์ฐานให้ดูก่อน ว่ามีไฟไหมนะครับ อยู่ที่ 4.1 โวลต์นะครับแต่ทำไม วงจร power bank เขาไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้อะแดปเตอร์หัวชาร์จ ชาร์จกลับเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้เขาจะมีระบุเขียนว่า out แล้วก็ in นะครับสามารถเข้าตรงพอร์ตตรงนี้ได้เลย ส่วนพอร์ต USB นะ ตรงนี้นะครับ จะเป็น out เท่านั้นนะครับ มาลองดูกันนะครับ ชนกล้องละ ไฟติดแล้วนะครับ ติดกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่นะ ก็จะกระพริบอยู่ที่ 100% ตรงนี้นะครับ ผมจะลอง ถอดสายออกนะครับ แล้วก็กดปุ่มใช้งานนะครับ เนี่ยใช้งานได้แล้วนะครับ บางท่าน ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้ว กดเช็คนะครับ มันไม่ทำงาน นะ รีเซ็ตก่อนหรือกระตุ้นก่อนนะครับโดยการ หา power bank อีกตัวก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับมาเสียบชาร์จเข้าไปนะครับ นะ เขาก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้ทีนี้ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า ทำไมถึงใช้แทนกันได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแรงดันเขาจะอยู่ที่ 3.85 โวลต์นะครับชาร์จเต็มก็อยู่ที่ 4.2 โวลต์ 4.1 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับ ลิเธียมโพลิเมอร์ทีนี้นะครับตัวนี้ แรงดัน ปกติของเขาจะอยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับชาร์จเต็มอยู่ที่ 4.1 โวลต์ ถึง 4.2 โวลต์นะครับ ระบบแรงดันเขาใกล้เคียงกันมากแตกต่างกันแค่ 0.1 โวลต์นะครับ นะ 4.1 กับ 4.2 นะครับซึ่ง การใช้งานบอร์ด power bank โดยทั่วไปที่มีขายในท้องตลาดเลยนะครับก็จะทำมารองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกับลิเธียมโพลิเมอร์ นะครับในส่วนของ ลิเธียมฟอสเฟตไม่รองรับระบบแรงดันนะครับแต่ถามว่าต่อเข้าไปมันทำงานไหม เพราะว่า ชาร์จเต็มมันอยู่ที่ 3.6 โวลต์แต่มันก็ตกลงมาประมาณ 3.3 โวลต์ซึ่ง ประมาณ 3 โวลต์เนี่ยเขาจะตัดการทำงานเพราะฉะนั้นมันจะใช้งานได้นิดเดียวและที่สำคัญนะครับมันจะเกิดการ overcharge ในกรณีที่เราใช้วงจรตัวนี้ชาร์จผ่านพอร์ต USB ตรงนี้ 5 โวลต์เลยเพราะว่าตัวนี้มันจะชาร์จเต็มที่ 4.1 ถึง 4.2 โวลต์นะครับแต่ตัวนี้มันชาร์จได้สูงสุดแค่ 3.6 3.65 นะถึง 3.7 โวลต์มันก็เต็มที่มันแล้วเพราะนั้นมันจะเกิดการ overcharge นะครับสำหรับการชาร์จกลับนะหรือบางท่านอาจจะอยากจะใช้งานลิเธียมฟอสเฟตเพราะว่ามันดู น่าใช้งานเนื่องจากมันมีราคาถูกกว่าใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะติดปัญหาเรื่องตอนชาร์จนะตอนใช้งานเราก็ ใช้ค่าความจุเยอะเอานะครับนะเพราะว่าตัวเนี้ยนะมันมีถึงหลัก100แอมป์200แอมป์เลยต่อเซลล์นะครับนะเพราะนั้นท่านไหนอยากจะใช้นะครับซึ่งหรืออาจจะมีอยู่แล้ว นะอยากจะใช้งานก็เอามาใช้งาน ลองดูได้นะครับเพราะผมก็เคยใช้งาน ในสมัยก่อนที่ลองเล่นแบตเตอรี่เนี่ยผมก็ใช้งาน แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตมาทำ power bank แต่มันจะติดปัญหาเรื่องการชาร์จนะครับผมก็แก้ไขโดยการชาร์จผ่านเจ้าตัว BMS ระบบ 1S นะครับระบบ 1S นะครับก็สามารถชาร์จตัวนี้ได้ชาร์จกลับได้เหมือนกันเราก็ชาร์จผ่าน พอร์ต BMS ต่างหากนะครับนะแล้วก็ต่อเซลล์แบตเตอรี่มาใช้งานเหมือนที่ผมต่อเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับถามว่าลิเธียมไอออนเนี่ยนะครับ เซลล์100 200 แอมป์นี่มีไหมมีนะครับ ทุกวันนี้มีแล้วที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์หรือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ เราสามารถเอามาดัดแปลงได้ แต่ถามว่ามันเหมาะไหมกับการชาร์จผ่านบอร์ดเล็ก ๆ อย่างนี้แล้วแบตเตอรี่ค่าความจุเป็น100แอมป์นะครับมันอาจจะไม่เหมาะเวลาชาร์จกลับก็ให้ท่านใช้step เดียวกันกับลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็คือชาร์จผ่านเจ้าตัว BMS ต่างหากเลยนะครับหรือชาร์จผ่านเครื่องชาร์จได้เลยนะครับไม่ต้องมาผ่านบอร์ดเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับแต่บอร์ดเล็กๆที่เป็นตัว power bank นี่เราอาจจะเอามาแค่แปลงไฟออกไปใช้งานนะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์หรือไฟ 9 โวลต์ 12 โวลต์นะหรือ 20 โวลต์ตามระบบ step up แรงดันของบอร์ด power bank นะครับนะลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีการใช้งานแล้วนะครับนะปรากฏว่านะครับมีปัญหายังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ผู้ที่สนใจนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับดูคลิปวิดีโอนะครับที่ท่านสนใจได้ในช่อง SEMI LAB นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นำมาแทนเจ้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ใน power bank ตัวนี้รู้สึกจะเป็นของ ORSEN นะครับนะตัวนี้เห็นเขียนเอาไว้นะครับเผื่อท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะไอรุ่นนี้มันรุ่นอะไรยังไง ตัวนี้มีระบบ wireless charge ด้วยนะครับ ก็คือชาร์จแบบไร้สายนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มีตัวนี้มาทดสอบทดลองให้นะครับ ตัวนี้เห็นเด่นชัดเลยเพราะว่าตอนแกะ เจ้าตัว แบตเตอรี่ออกมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้หลุดออกมาด้วย แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นขดลวดนะครับที่ใช้สร้างสนามแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำไป ยังโทรศัพท์นะแต่ละเครื่องนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้พังเสียหายนะครับแค่ตัวนี้ฉีกขาดออกมานะครับ เราอาจจะติดคืนเข้าไปได้ แม่เหล็กตรงนี้ก็หลุดออกมาด้วยนะครับนะหากเราจะใช้งานนะในส่วนของความสวยงามนะครับ การจัดเรียงแบตเตอรี่นะก็สามารถไปปรับตามความพึงพอใจได้นะครับนะหรือ อีกแนวทางหนึ่งบางท่านอาจจะใช้ แบตเตอรี่นะครับลิเธียมโพลิเมอร์แบบเดิมนี้ได้ไหมได้นะครับนะตัวนี้ค่าความจุของเขารู้สึกจะเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็น power bank ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ ผมหาก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวขอซูมเข้าไปให้ดู นะครับตรงนี้นะครับ 20,000 มิลลิแอมซึ่ง ก็ตรงกับสเปคของ เจ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่นะครับที่มากับเครื่อง ORSEN ตัวนี้นะครับ นะ ในลักษณะแบบนี้ทีนี้เวลาเราไปตามหาแบตเตอรี่ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลแหล่งซื้อหานะตัวนี้ไม่มี แต่เซลล์แบตเตอรี่ไอ้เจ้า 4,000 มิลลิแอมนี่นะครับซื้อจาก Shopee อันนี้มีลิงก์นะครับนะตัวนี้ก็ลองวัดดูถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับเราวัดดูกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับนะ ความสูงนี่ก็อันนี้มันบวมแล้วอาจจะไม่สามารถวัดได้ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ในลักษณะแบบนี้แต่ตรงขั้วตรงนี้นะครับรู้สึกจะเป็นนิกเกิลถ้านิกเกิลนะครับก็บัดกรีลักษณะเดียวกันนะครับ นะบัดกรีลักษณะเดียวกันกับที่ผมทำได้ นะครับนะก็คือ ไม่ต้องไปตามหาหรอกครับน้ำยาประสาน ที่มัน สามารถนะเชื่อมบัดกรีเจ้าตัวแผ่นนิกเกิลได้นี่ไม่ได้ใช้อะไรพิเศษเลยตลับแดงตลับเหลืองได้หมดนะครับนะใช้ในปริมาณที่ผมทำให้ดูนะครับใช้แค่กระดาษทิชชู่ ป้ายแล้วก็มาป้ายตรงเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับแค่นั้นใช้แค่นั้น ในส่วนของน้ำยาประสานส่วนหนึ่งตัวตลับเหลืองๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ใน เจ้าตัว เขาเรียกอะไร ตะกั่วแล้วนะครับอยู่ในตะกั่วมันมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองหาคัตเตอร์ก่อน เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับสำหรับท่านไหนที่สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม บางครั้ง ไม่เห็น มาซับ เจ้าตัวน้ำยานะครับ ถ้าเราดูนะครับดีๆนะครับไส้ตรงกลางตะกั่วนะครับ จุดนี้นะครับ เขาจะมีน้ำยาประสานนะครับเห็นขาวๆอยู่ตรงนี้มีน้ำยาประสานอยู่เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่เข้าไปเยอะนะครับมันก็จะเยิ้มเลยแหละนะครับหรือบางครั้งเวลาเราบัดกรีตรงขั้วฐานเราเห็นว่ามันทั้งที่ไม่ได้ใส่น้ำยาประสานเนี่ย มันจะมี คราบ สีเหลืองๆก็คือคราบน้ำยาประสานหรือฟลักนะครับที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละอยู่ภายในอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่าใส่เยอะนะครับมันเลอะขี้เกียจทำความสะอาดนะครับทีนี้หากท่านไหนเลอะนะจะทำความสะอาดพวกนี้ยังไงนะครับก็ ง่ายๆนะครับ ผมใช้ไอ้เจ้าตัวทินเนอร์ 100%นี่แหละนะครับ ชุบกับทิชชู่สำลีอะไรก็ว่าไป นะครับ เช็ดทำความสะอาดได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ เห็นว่ามันเลอะแล้วอยากทำความสะอาด เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เจ้าตัวทินเนอร์มันคือสารละลาย พวกนี้มันเป็นพลาสติกเป็นสีนะครับมันสามารถหลุดล่อนออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจำกัดวงในการทำงานนะครับ เพราะว่าถ้ามาโดนตัวอักษรพวกนี้บนฐานบนแบตเตอรี่ของเราอาจจะลบเลือนหายออกไปได้ อาจจะเกิดความหงุดหงิดได้ อันนี้ก็ฝากระวังฝากเตือนกันด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้